ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ คุณอยากจะทำอะไร สำหรับเรา ก็คงอยากใช้ชีวิตให้สนุกกว่านี้มั้ง แล้วตอนนี้ใช้ชีวิตให้สนุกกว่านี้ไม่ได้หรอ ชีวิตเริ่มหมดสนุกลงเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบความเรียบง่ายที่เป็นอยู่ แต่บางทีความตื่นเต้นและการได้ออกไปลองสิ่งใหม่ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันนะ ความท้าทายใหม่ๆ แรงบันดาลใจจากสิ่งต่างๆ รออยู่ข้างนอกบ้าน วันนี้เราขอพาทุกคนมาเที่ยวบ้านเรากัน ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้เราจะมาเพิ่มความสดชื่นให้กับชีวิตกันบ้าง ออกเดินทางไปพร้อมกับกล้อง DJI Action 2 ถึงจะไม่โลดโผนไปมากจากที่เป็น แต่เราก็ถือว่าเป็นก้าวเล็กๆที่ได้ก้าวออกจากบ้าน และได้ทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมบ้าง ถ้าพร้อมลุยแล้วไปสนุกกันเลย เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าที่บุรีรัมย์มีฟาร์มม้าให้เราได้มาลองขี่ม้าด้วย น้องๆม้าน่ารักมาก ส่วนวันนี้เราจะมาลองขี่ม้าครั้งแรกอย่างจริงจัง ด้วยความที่เราขี่ม้ายังไม่คล่อง แต่ว่าอยากเห็นความเท่ของเจ้าโบนัสม้าพ่อพันธุ์ของที่นี่ เราฝากน้องการ์ตูนผู้ช่ำชองการขี่ม้า มาโชว์ให้เราได้ดู แถมเอา DJI Action 2 คล้องคอน้องไปด้วย หลังจากที่เหนื่อยจากการขี่ม้า เราก็มาเติมพลังกันที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ เรามาตามรอยลูกชิ้นยืนกินในตำนาน จะว่าไปเราเองที่เป็นคนบุรีรัมย์อยู่แล้ว ก็กินลูกชิ้นนี้กันมาตั้งแต่เด็กๆจริงๆอ่ะ พอได้มาลองอีกครั้ง มันก็มีบางอย่างต่างไปจริงๆ อร่อยกว่าที่เคยกินตอนเด็กๆ น้ำจิ้มพริกเผาเด็ดสมชื่อจริงๆ ถ้ามาบุรีรัมย์ต้องลองแล้วนะ ร้านนี้เป็นคาเฟ่ที่หลายคนแวะมาถ่ายรูป แต่ว่าร้านปิด เราเดินชมรอบๆร้านก็ได้ ร้านน่ารักดี แต่ถึงร้านจะปิดเราก็ดีใจ อย่างน้อยก็ได้มาเห็น วันนี้เราก็ไม่ได้พลาดอะไรไปมากนักหรอก แล้วเราก็มุ่งหน้ามาเติมความหวานกันอีกที่ ที่ Garden Glamping Cafe and Eatery ไม่เคยรู้ว่าบุรีรัมย์มีสถานที่ที่นั่งชิลบรรยากาศดีๆแบบนี้ feeling เหมือนคาเฟ่แคมปิ้งในป่า mood ดีมากๆเลยอะทุกคน ว่ากันว่าที่บุรีรัมย์มีปากปล่องภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว นั่นก็คือเขากระโดง วันนี้เราจะพาทุกคนเดินขึ้นบันไดจำนวน 297 ขั้น เพื่อพิชิตด้านบนนั้นกัน ไปกันเลย ระหว่างทางเราไม่ลืมคล้องคอด้วย DJI Action 2 ไว้ด้วย จะได้เก็บภาพเคลื่อนไหวมาฝากกัน เวลาเหนื่อยๆเราก็ไม่ต้องถือกล้องให้เมื่อย แค่คล้องคอไว้ เหนื่อยมาก เหนื่อยจนถามตัวเองว่ามาทำอะไรที่นี่ วิวข้างบน ตอนเดินสวยมากๆเลย มองมาด้านล่างก็สวยมาก เอาเป็นว่าคุ้มคุ้มเหนื่อย และทำได้แล้วนะ รู้สึกดีมาก หลังจากเดินขึ้นเขาเสร็จ เราก็เตรียมตัวเพื่อจะไปชมพระอาทิตย์ตก เป็นการปิดทริปที่ดีมากๆเลย แต่พอเรามาตาม Google Map Map ก็พาเราหลงอีกตามเคย <laughs> แต่หลงมาก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย กล้อง DJI Action 2 ที่เขาว่าเจ๋งมากในเรื่องความทรหด ลุยน้ำลุยดินลุยฝน ลุยฝุ่นผงได้หมดเลย วันนี้เราจะมาลองเอากล้องถ่ายใต้น้ำกัน และที่นี่ก็คือศูนย์อนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทย เป็นศูนย์อนุรักษ์นกกระเรียนพันธุ์ไทยแห่งเดียวในประเทศเลย ถ้าเราจำไม่ผิดนะ มีเสน่ห์มาก คอจะเป็นสีแดงๆแบบนี้เลย ที่นี่เป็นแหล่งอาหารของนกเหล่านี้ และก็มีการจัดเรือพาย ให้นักท่องเที่ยวได้มาล่องเรือชมนก ชมพระอาทิตย์ขึ้น ชมพระอาทิตย์ตก บรรยากาศดีมากๆ จะเปิดในช่วงหน้าหนาว เพราะนกจะมาเยอะ อนาคตอาจจะมีจัดเป็นแคมป์ ให้นอนที่นี่ได้ด้วย เป็นแบบเอาเต็นท์มากาง รอชมพระอาทิตย์ขึ้นแบบไม่รบกวนสิ่งแวดล้อม ไว้ถ้ามีเมื่อไหร่เราจะไม่พลาดเด็ดขาดเลย วิวที่เห็นตรงหน้ามันสวยซะจน เราพูดไม่ออกเลยอะ ก่อนกลับ ท้องฟ้าเย็นวันนี้สวยมาก ท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู เป็นการปิดทริปที่สวยงาม และนี่คือ one day trip ในบุรีรัมย์ที่เราอยากพาทุกคนมาเห็นและมาสัมผัสกัน วันนี้สนุกมาก มันเป็นความเหนื่อยที่แสนคุ้มค่าจริงๆ อาจเป็นเพราะว่าเราอยู่บ้านมานานมากๆแล้ว การได้พาตัวเองออกมาทำอะไรแบบนี้ มันเหมือนเป็นการได้เติมเต็มอะไรบางอย่าง fulfill ความรู้สึก การเดินทางครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหน เราติดตามนะคะ อ้อ การเดินทางครั้งหน้าเรายังอยู่กับ DJI Action 2 อีกเช่นเคย แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย